วันนี้นะครับเราจะมา test เสียง ท่อนะครับ Dynamic ซึ่งสั่งมาใส่วันนี้นะครับดูเสียงนะครับ เสียงเดินเบาครับ ดูเสียง ปิดแท่งนะครับ นะครับ ซึ่งเราจะเปรียบเทียบกับ เอส พัน นะครับ
เสียง
พันตัวนี้ เอส พัน ตัวนี้จะเป็นอ่า จะเป็นปลายแท้นะครับ วายไปจะเป็นไทเทเนียมนะครับนะครับ เสียงเพลงเพิ่มเสียงตัวเสียงเพลง ครับ ดูเสียงครับ มองตรงนี้นะครับ ได้ปะ
คันนี้คันนี้คันนี้
โอเคนะครับ
เหลือคันนี้เหลือคันนี้คันนี้เหลือคันนี้คันนี้คันนี้
อ่า แล้วอีกคันหนึ่งครับ ซี บี อาร์ พัน อาร์ นะครับ อันนี้ครับ
ซี บี อาร์ ดีทุกรุสภา
สวิตช์อยู่ไหนครับ ใช่
ตัวแรงครับตัวแรง
ซี บีอาร์ นะครับ พันชิโบอาร์
ตัวแรงครับตัวแรง
ไม่ติด ไม่ติด อ่า
เออ รอบตัดครับรอบตัด
โอเคนะครับ
รอบตัดรอบตัดรอบตัดเลย
แล้วตัดมาได้ เดี๋ยวครับนี่คือการรีวิวท่อนะครับ จบ ส่ง